นมัสการจ้าปู่
สาธุสาธ
โอุ้ ยพยายามติดต่อปู่นี่มือที่สี่มือที่ห้าแล้วปู่
<laughs> มาเอา ไอ้ มาบ้านนี่มีโทษ มาหาบ่น้อยว่ะ
บ่มีจังใด เอฟ ซี ว่าตามให้หน่อย ตามเสี่ยเล้งตามปู่ลึกลับให้หน่อยว่าซาน
อืม ไอ้ ว่าหันนั้น ต้องงวดงวดวันที่สิบแปดต้องหัน ศูนย์หกสามมานะ จะที่ว่า เอ้า มันหลายมือหลายปูก็ลืม
โอ
เอามันถือคือเราปูอันศูนย์หกสามมานะ
้
เอา
บ่
แต่ไม่ว่า ปูก็จี้ได้แต่สิบแปดสิบเก้านี้แปด ปูจี้ได้
สามหางอันตี
เอามัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหนูไปเอาสมุดมาเบิ่งก่อน
ได้ว่ามันหลุดไปหนึ่ง
ที่ปู่ให้หนูเลขสามตัวเดี๋ยวหนูเบิ่งแป๊บนึง
อืม
ปู่ไปอิหยังจ้า
เอาอัน มาบ้านกันเลยมัน มันนอนอยู่ไอ้แก่ย้อนวัดป้าคงไม่หลอก
โอ้เสียเล่งเป็นยังไงล่ะถือบ่นึงหันปูเขากระโพดนอเลขแหมเขาอ่อนบ่ให้ออกคักแน่เนาะปูเนาะ
ไอ้ ว่าถือเราก็บ่อนตื่นเต้นดอกซ้ำมัน
เนาะงวดนี้เอาใหม่แล้วแก้มือใหม่ก็ได
อืม้ แย่แย่มือไม่ก็ได้
จ้ะ
มันนั่น ปูบอกกัน ว่าสิบแปดสิบเก้านี้แปดรุด มาเต็มหนึ่งมันนี่เนี่ย
ปูให้หนูหกสามหนึ่งโอ้ยเกือบแตกสามตัวปูก็ปล่อยหนูหกสามศูนย์
อันอัน อันนั้นให้อันข้าเจ้านั่นนั่นศูนย์หกสามมันนะ
โอ้แม่นบ่
ข้าเจ้าว่า จือจือคือเรียนเราปูนะเอาไปสร้างแล้วปูปูจับบ่หมด
อื มเขาเจ้าถือเสยเนาะปูเนาะเอาไม้บ่เป็นหยังงวดนี้เอาไม้มึก
อืมแก่ที่ไหมแก่ที่ไหม
จ้าเมื่อกี้นี่ดังคักโอ้เอาแปดนี้อีหลีเนาะปูเนาะ
อืม
เออเอาไม้เอาไม้ ในส่วนของปู่ได้มาแล้วเนาะ
อืม
เสียเล่งมีกระแสมาตัวใดล่ะปูงวดนี้
แต่ว่า เอาปูได้ต้องงวดตั้งแต่ แต่ต้องงวดได้มันได้สามหาครับ สามเจ็ดสองศูนย์ในงวดนี่
สามห้ากับสามเจ็ดบ่บ่เสียเล่งของเฮาแหม่ได้ได้มากไป
ฮะ
เสียเล่งเฮาน่ะได้ตัวใดงวดนี้
นี่แหละได้ตัวเดียวกันนี่แหละ
สามห้ากับสามเจ็ดเลย
อืม
บู๊ย ตามหากระถือแล้วเนาะเน้นบนอีกคือเก่าเนาะของเพิ่นเนาะ
แม่นบนล่างสองตัวบนล่างโลด
สามโตเพิ่นบ่ได้เห็นบ่ปูงันนี่
บัวสามตัวบ่มีเนี่ย
โอ้ยเอาสองโตตรงๆก็พอแห้งแล้วล่ะ
อืม
สามห้ากับสามเจ็ดเลยเนาะปูเนาะเลขมาตรงกันอีกแล้ว
อืมป้าน่ะ มีสองตัวเท่านั้น
เลขมา
แต่ว่า รอแต่ฟังคงนุไทยอยู่หรอว่า
จ้ะอันนี้มันตองหวดเนาะสองหางหนึ่ง
อืม
อุ้ยงามงามสามหาหนูมักน้ำอยู่
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่เอ็น มือเรียกออกคนนี้วันที่เอ็นหนึ่งเขาจะไปเอาอ่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่แม่นเพิ่นไปหาซื้อเบิดอีกแล้วบ่ปู
จากกัน ญาติมาท่านผู้ห้าที่ป้วนไหลหนีนะเอา
โอ้ก็เลยต้องเอามาให้ปูก่อน
ไป อืมก็พอดีก็เป็น ผู้ของใส่ในงามใส่หยังแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปู
ก็จะไป
ปูไปจักมือจันเนี่ย
จัก เพราะท่านบอก
โอ
แต่ว่าสิได้จักมือ
้ ไปไปตั้งแต่เลขออกแล้วมันบ่นี่
ก็ได้ว่าโอ้ แมน
อ๋อ
เป็นว่าเอ้ยเหยียบมาว่าท่านมันนะกัน
จ้ะ
กันกันเราบ่มาแต่หัวปีบ่ท่านมันก็
จ้าปูบัดนี้บัดนี้อัน ลอตเตอรี่สิยังอยู่ดอกลอตเตอรี่ของตาออก
อืมแมน
จ้า ที่ได้ไปหยิบไว้อยู่ หาถือกน้ำเพลินเดี๋ยวสิรอเบิ่งเลขอันเสียเจ๊ใหญ่
อืม สามสามหากับสามเจ็ด สามหากับสามเจ็ดสองตัวนี่แหละ
จะ สองตัวเท่านั้นเนาะ
อืม นี่สองหางก็มี
จ้างามงาม ปูฉันเพ่นไปจ้ะนี่หรือโบฉัน
เอาอัน มาหอดบ้านช่องปวดท้องมันก็เขาง่ายก็บ่ได้สันแม่สันบ่ได้อาจารย์ง่ายโอ้
อืม บ่สบาย
หลวงพ่อว่าสันเขาอยู่โอ้บ่บ่บ่
อืมไป
เป็นปวดปวด
ไปน้ำกันจักลูกจ้ะปูหรือมีแต่ปู
มิแต่ปูนี่แหละแม่
โอ้ยจังว่าหนูว่าเอาปูเป็นอีหยังโทรศัพท์ปูห่างบ่หนูโทรนั่นมีมือที่หาแล้วเนี่ยโทรติดต่อปูปูจังรับนี่มื้อคืนก็โทรมื้อเช้าก็โทรโทรว่าซั่น แต่บ่มีคนรับ
อืม ต้องมาหอดบ้านเลย
สงสัย
เป็นมีเมียท้องสันเขาบ่ได้อัน อาจารย์ว่า มึงคือน้ำหวานดีวะแล้วบ่คือน้ำไผ่ดีแล้ววันเนาะ
อืมเป็นหยังปูร้านบ่สบาย
เอาตึ๊ดแต่น้ำใจของอยู่วันเนาะ ฮะ
ร้านบ่สบายบ่
บ่เพิ่นว่ากันมาเห็นหลานมึงคือน้ำหวานดีวะ
อ๋อ
อาจารย์ว่า
จ้ะ
เฮ้ย คือแต่น้ำเจ้าของเลยอาจารย์บ่ไปคือดอกน้ำผู้อื่นนู่น
จ้ะ
คือเราตัวรอดแต่ขวางนี่แค่มันรอด
โอ้ยจ้ะทางขอนแก่นฮ้อนบ่ปู่
นี่ก็เจ๊งแล้ว ฮ้อนแต่ว่าเมื่อวานนี่ ฝนรินปอกแวกปอกแวกข้าวหนึ่งไปแอเลียบ
โอ้แสดงว่าปู่ไปหาเสี่ยเล้งโดยตรงเลยตัวนี้
ก็เลยว่า ไป เรียนนั้น ตั้งบ้านไผ่อยู่
จ้า
อืมไอ้ ไอ้เลขว่าหันแม่ จังไหนจัง ขนาดตั้งหัวปีปานนี้มันสิมาตัวเดียวกันบ่แม่นี่
จังว่าลองเบิ่งก่อนคันเสี่ยเล้งปล่อยออกไปนี่ งวดนี้บ่น่าดังดอกมั้งปู่เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้นี่กระแสแปดมันมาหลายมันมาแฮงทุกเจ้าอีหลีเลยมันก็เลยแบบว่า
มาแห้ง
จ้ามันก็เลยมา
มาแห้งอยู่ดี
โท่มกันมันก็เลยดังแฮงอะนะแต่งวดนี้หนูว่า
บัดนี้
ก็จะบ่ปานใดดอก
ของอัน นอตตี้ก็มาตัวเดียวกันบัดนี้ยังไง
เขามาหก
กระแส
เขามาหกนี่ล่ะปู่
ไอ้บ่งวดงวดที่แรกเพิ่นมาแปดเด้
เออแม่นแม่นงวดนั้นมาตรงกันเนาะมันก็เลยดังแฮงแม่นงวดนี้ละถือของเพิ่นแล้วล่ะนี่หนูมักนำอยู่นี่สามห้าสามเจ็ดนี่
อืม อืม อืมงวดนี้บ่ดังใครเนี่ยมัน
ค่ะหนูก็คาดว่าอยู่นี่ล่ะลงคลิปแล้วหนูสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่อยู่ปู่
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นจังบ่ขืน
หาเบิ่งไว้เนี่ย
เมื่อกี้นี่ซื้อไว้เอามาคืนเบิดใครอยู่บ่เสียเงินปู่
เออ ใครอันอยู่ทางบ้านนี่เขาเจ้าก็คืนกันดีแล้วดีแล้วนะ
คืนนี้เลยแม่เอามาคืนเบิดสามโตน่ะเจ็ดสองแปดแปดสองแปดน่ะเอามาคืนเฮาเบิด
อืม
ครึ่งกับบ่จ่าย
เมื่อคืนหมดชั่วโมงแม่
จ้า แต่แปลกว่าหนึ่งนี่บ่มีเลขติดแปดจักโตเลยสามโตหน้าโตหลัง
โอ้ยนั่นแหละไม่ว่าโอ้ย ปู่ก็ว่าอยู่เลยก็เห็นดังให้ดังขาดเลยจะออกได้ไหมว่าสนุก
เนาะหนูก็ว่าอยู่เพิ่นเอามาคืนหนูก็ศูนย์ว่าซั่นอย่าออกเด้อโตนี้ว่าซั่นบ่ออกอีหลีปู่
อืมอืมตัวอัน ไอ้อยู่ทางบ้านนี่เขาจะ ซื้อตัวละห้าร้อยตัวละพันเราเอามาคืนน่ะ
จ้ะ เขาเอามาคืนเนาะ
อืมเลยว่า เอาดีแล้วเขาจะมาคืนนั่นน่ะ <laughs> ซึ่งว่าออกแต่ว่าโอ้ยสวงนั่นนะ
จ้ะ
ซุ่ม ซุ่มพันหนึ่งสองพันก็มีเนาะก็มาคืน
อืม
แต่มือเขาก็ เอา
โอเค
เขาอันเตียทางทางไงเขาเด้
จ้ะ
ทางไงเขาว่าให้เอาขึ้นเนี่ย
แม่นแม่นปู่
มือไงเขาว่า เขาต้องรับ คันว่าก็เพราะมันธรรมดาแล้วกูละสองพันกูละ พันกูละห้าร้อยเนาะ
เว้ย คันออกนี่ย้านแม่นเจ้ามือหนีอยู่ปู่
ว่ามัน ไหว แต่ว่า เราคงจะถือหลายเด้ไอ้เสี่ยเล้ง
ตอนเราสื่อไปก่อนเนาะปู่เนาะ
เราซื้อแต่อันต้องหมดเด้
จ้ะนี่ละเลขเพิ่นปล่อยไปนู่นเพิ่นก็ได้อยู่บ่น่าจะอั้นดอกมั้งงวดนี้หนูว่า
อืม เนี่ยจะจะสารพอ
เนาะอย่าอั้นเถอะ
อืม
<laughs>
แต่ให้เนี่ยว่าหันนั่น ไว้เจ็ดมันออกตัวนี้นี่แม่ว่าสนอก
จ้ะ
หลวงพ่อปอกนี่หลีอันอาจารย์ว่า ได้ขึ้นเหมือนในหลวงพ่อ
อืม
เขาเอามันขึ้นเหมือนเลย
หนูคือกัน โอเค
อืมหา เวลาก็จะได้ไป
จ้ะเวลาใดแล้วปู่เดี๋ยวอ่า หนูขอสรุปตัวเลขเนาะ
เออ
อ่าสำหรับเลขปู่ลึกลับมากๆกับเสี่ยเล้งหมื่นล้านเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะให้มาที่สามห้าและสามเจ็ดสองหางเนาะปู่เนาะงวดนี้บ่มีสามตัวเนาะ
แม่น
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกตอนนี้ปู่กำลังเดินทางตอนนี้ปู่อยู่ขอนแก่นแล้วล่ะปู่น้ำอยู่บ้านเซียนอยู่บ่องอ่าขอนแก่นจังหวัดของเสี่ยเล้ง
อืม อืมอยู่ขอนแก่นอยู่เนี่ย
จ้า อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยว ฝ้าวเอามาแจ้ง เอฟ ซี เนาะปู่เนาะ
อืมอ่า
ค่ะอ่ะปู่ให้พร เอฟ ซี ได้ก็ได้เด้อ
อ่าโชคโชคมันหมานเด้อไอ้อีซี่เฮาไอ้ เกียร์พี่ของหันเนี่ย
ให้ปังๆเนาะแก่มือขึ้นเนาะปู่เนาะ
อ่าตอนนี้ละ อืม
จ้า อ่ารบกวนปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะขอบคุณปู่หลายๆจ้า
จ้าจ้า